สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ ของวันที่ ห้า เดือนเจ็ดนะครับ เดือนมิถุนายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับ สีชมพูสดใสสดใสเลยนะครับ สีชมพูนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ชมวันละสี่คลิปนะครับ หุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับ อ่า หุ้นไทยเช้าก็ออก สิบโมงนะ อ่า ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอเรียนให้ทราบตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ เฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ หาแนวทางนะ ท่านใดชอบ ท่านใดชน ท่านใด อะไรเงี้ยก็ อ่า ก็ จัดได้ว่างั้นเถอะ จัดนี่หมายถึงว่าลงทุนนะ อ่า ลงทุนได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ยุงมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย อ่า ครับ ก็รับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ขอให้มีดวงมีโชคทางด้านการเสี่ยงนะครับ จับตัวไหนก็ขอให้มา ขอให้เด้ง ขอให้เด้งนะครับ ตั้งแต่รอบเช้า รอบเที่ยง รอบบ่าย รอบเย็นเลย ทั้งสี่รอบเลยนะครับ ก็ขอให้รวยๆนะครับ ประมาณนี้ ขอบพระคุณมากๆ อ่า เราก็มารับชมเลย รับชมเลย หุ้นไทยเช้าเด่นนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะ อ่า เน้นที่ เก้า กับ ศูนย์ นะครับ เน้นตัวเดียวคือ เก้า นะครับ เก้า อะไรข้าวนี้ เก้าหน้าเนาะ เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัวกันล่ะ ตัวกันก็คือหนึ่งนะ กันนะครับ ถ้าจะให้รูดจะให้เลือกนะครับ ชอบ เก้า กับ หนึ่ง นะครับ รูดนะ รูดนะครับ ส่วนเลขพี่น้องทางภาคใต้นะครับ เลขพี่น้องทางภาคใต้เนี่ย ขอเลือกที่เลขต่ำนะครับ เด่น บนนะครับ ขอเลือกเลขต่ำนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอเลือกที่สองสามสี่ห้านะครับ ประมาณนี้นะอ่าจดเอาทุกตัวเลย รูดเก้ากับหนึ่งนะครับรูดเก้ากับหนึ่ง ส่วนศูนย์นี่พิจารณาดูนะถ้าเกิดใครชอบศูนย์ก็เอามารูดคู่กันกับเก้ากับศูนย์ก็ได้นะประมาณนี้นะครับพิจารณาดูชนชอบค่อยจัดนะครับ พบกันอีกทีนะพบกันอีกทีก็หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงสำหรับหุ้นไทยเช้าก็มีเท่านี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับได้รับทรัพย์รับมันนี่มันนี่เงินเงินเงินนะครับขอขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ